มือแบนกลัว
<laughs> สวัสดีค่ะ อยู่กับเรานะคะ ช่องพลายแซมสั้นขวัญเมือง สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม
โอ้สวัสดีค่ะวันนี้โอ้
จุงกาจุงกา
นี่น้ำเพชรเปิดช่องให้แล้ว
อืมน้ำเพชรอ่าเปิดช่องให้นะคะ เสียงดีมากเลยวันนี้ พี่ชายกับน้องสาวก็เดินคู่กันมา
ไปเลยครับไปเลย
<laughs> โอ้เสียงดีมาก อ่าวันนี้พี่ชายจะไปส่งน้องสาวนะคะ วันนี้ ส่งน้องสาวกลับบ้าน โอ้ อยากคุยกับหมูแบนด้วยหรือเปล่า
ไป
โน่นไปไปเลย
เดี๋ยวไปส่งน้องก่อนนะครับวันนี้
ไปส่งน้องกลับบ้านนะคะ วันนี้
น้องน้องกลัวครับน้องกลัว
น้องกลัว ดูคุย
ไม่เคยไม่ค่อยได้เดินคนเดียวนะครับ
ไม่อยากเดินคนเดียววันนี้ ให้พี่ไปส่งนะคะ ดู คุยสุดทาง ไม่รู้คุยกับอ่าหมูแบนด้วยคุยกับพี่ขวัญด้วย โอ้ดู พี่ขวัญจะคุยด้วยแล้วเหรอ อ่าเดี๋ยวเราไปรอ อยู่หน้าบ้านเลยดีกว่านะคะ อืมอ่ะเดินตามโอ้ ยกหางเลย ยกหางชี้เลยนี่ ถ้าไม่มี ถ้าไม่มีพี่ขวัญมาด้วยนี่ก็โอ้โห นี่ก็เดินคุยกันมาสุดทางนะคะสองพี่น้อง เราไปรออยู่ที่บ้านน้องน้ำเพชรเลยดีกว่านะคะ ตอนนี้เราก็มารอ มารอสองพี่น้องอยู่ที่บ้านน้องน้ำเพชรแล้วนะคะ โอ้หมูแบรนด์ส่งน้องถึงที่นะคะ ส่งน้องถึงที่ ไม่ธรรมดา เพราะว่าก็ได้เดินออกกำลังกายในตัวนะคะ วันนี้ก็เป็นคิว ของพี่ขวัญนะคะ วันก่อนก็คิวพี่แซม ทยอยเดินกันคนละวันผลัดกันนะคะ อืมโอ้โหวันนี้หมูแบรนด์เรา ได้ขี่กับคุณพ่อนะคะ บางวันจะได้ปั่นจักรยานตามนะคะ แต่วันนี้ ขี่พี่ขวัญมาเลยโน่น คุยกันสุดทางค่ะ คุยดีมาก พี่ขวัญเราไม่ตอบเสียงเลย
ได้ยินแต่นู่นอยู่สายอยู่สการบินไทยมั้งได้ยินเสียงมาถึงนี่เลยคุยกัน
อืม ได้ยินแต่เสียงคุย มีแต่น้ำเพชรคุยคนเดียวนะ
ส่งถึงที่เลย
โอ้ดูดูสิ
ถึงถึงหลักนอนถึงที่นอนเลย
ถึงส่งถึงที่ส่งถึงที่นอนนะคะ
กลัวน้องไม่มาครับก็เลยมาส่งถึงที่ครับ
โอ้ก็ดูก็ดู เอาพี่เอาเดินตามพี่แล้วครับตอนนี้ไม่อยู่กับ
เดี๋ยวจะส่งไอ้หมูไว้ที่กินนะ
โอ้เออส่งหมูส่งหมูลงตรงนั้นเลยนั่น <laughs> คุณพ่อจะส่งหมูลงในกิ่งไม้นะครับ จากหมูจะได้เป็นลิง อ่าไม่เอาเลยครับ หมูไม่เอา
ไปไปไปเก็บให้แม่ก่อนเอา
เอาหมูลงสิลูก เกยนั่นน่ะ
นี่เกยได้ดิ
จะได้เป็นลิง <laughs> เออหนีบขาแล้วหนีบขา
หมูกลัวแล้วครับ
หมูกลัว โอ้โห ดู
นี่ก็เสร็จภารกิจของเราแล้วนะครับ
เสร็จ เสร็จภารกิจแล้ว โอ้ คุยคุย อ่า น้อง น้องส่งถึงแล้วก็อยากคุยกับพี่ต่อนะคะ ดูไปเป่าตูดพี่ โอ้ย เป่าตูดพี่แล้ว
โอ้สายลมสายลม
<laughs> ทดสอบกลิ่น โอ้น คุยละ คุยถามละ โอ้โอ้เป่าตูดแล้ว เป่าตูดหมูแบนให้หน่อย อ่าอ้าวอ้าว
พูดอย่างเดียวเลยครับผม
คุยมากเลย
แล้วก็พูดว่าโมปินา
อืม
มาแต่ใส
มาด้วยกันอยู่
โมปินามาแต่ใส
โอ้ยจบตูดพี่
โอ้ ดูดูดู
ตาละจ้องตา
ไอ้ยะจ้องตากันแล้วพ่อลูกดูน้ำเพชรก็เดินตามพี่อยู่นั่นแหละค่ะ สงสัยไม่อยากให้พี่กลับนะคะ
<laughs> กระพริบแล้วกระพริบแล้ว
อืม
โกงอะไร
กินเลยละ
โอ้พี่ขวัญมาก็ไปเล็มหญ้าเลย โน่น พี่ขวัญเอ้ยหันมาคุยกับน้องหน่อย
สายโหมบครับสายโหมบ
ใส่หมวกไปแล้วครับ โอ้โห
ไม่ใช่ผิดวันหนักบ่คือประเด็น
<laughs> นู่น
บอย
อ้าวเรียกพี่มา เอ้าเอ้าเป่าตูดพี่ครับ เป่าตูดครับ เออ
ตูดพี่กระจกจก
เป่าตูดพี่ หันหน้าคุยกับเขาหน่อย หันแต่ตูดเห็นไหม เป่าตูดเลย โอ้ เสียงดีเห็นไหม เรียกเสียงดังเลยค่ะ เอ้า ยกหางพร้อมกันเลย เอ้า ดูดู พี่กับน้องอะยกหางพร้อมกันนะ ใครจะออกก่อนกัน
สวัสดีจอจ้า
สวัสดีจ้า เอาเอา โน่นหันหน้าหันหลัง อืม ใครฟังออกก็ฟังนะคะ เฮ้ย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 หมูแบนกลัวน้ำเพชรจะดึงขานะคะหมูแบน ระวังน้ำเพชรดึงขาหมูนะ นั่นนั่นยกแล้วยกมือแล้วหมูแบน หมูแบนตอบหน่อยสิ
อะไรครับอืมจะหาจะดี
ตอบน้ำเพชรหน่อยหมูแบนตอบหน่อยก็คุยอะไร อ่ะตอบว่ายังไงดีล่ะ ไม่รู้เรื่องครับ นี่กิ๊กกิ๊กก๊กก๊กดู พี่ขวัญทักทายน้อง
แกงอ่ะ
อยากโดนชัดเจน นู่น
งานงานเป็นกลัวสายตาครับ
น้องเบนกลัว น้องเบนกลัวน้ำเพชรนะกลัวน้ำเพชรจะดึงขา
มาเราทยอยทยอยกลับบ้านได้ยัง
สายตาน้ำเพชรมันจะเหมือน
ฮะ
ฮะ
ทยอยกลับบ้านได้ยัง
ใคร
เรา
ยัง ฟังดิ
สายตาจะเหมือนพี่เจมส์
โอ้ดูเอาพี่พี่ขวัญพี่ขวัญตดใส่เลย อืม
โอ้
ก็ก็ก็แก๊กดู
เดี๋ยวเรารอไปดูหมูเบนลงนะครับปีนี้
โอ้บอกอะได้เวลากลับแล้วเหรอ
เคยอะไรอีก
โอ้เคยนะบ้าน
ครับ
อ่ะบายบาย โบกมือบายบายน้องก่อน ขวัญ บอกน้องก่อนกลับบ้านก่อนครับ นู่น
จับจับหัวน้องเลยจับหัว
จับหัวน้องเอ้าเอ้าเอ้าไม่ยอมไม่ยอมอ้าย โอ้แมนกลัว โอ้ยนึกว่าจะกระโดดลงแล้วนะเมื่อกี้นี่
โอ้ไปไป
โอ้ยดูหน้าเสียหมดแล้วครับหน้าเสีย ไม่น่าเสียธรรมดาสันเลย กลัวน้ำเพชรจะดึงโอ้ยเขาจะบายบายพี่ชายเขากับตัวเองกลัว <laughs> นู่นลองตามแล้วค่ะลองตามแล้วเอาเราดู
มาครับเรากลับบ้านได้แล้ว
ไปแล้วบัมเพชรมาส่งแล้วกลับบ้านนะคะ ไม่ยอมนะคะโอ้โหร้อง โอ้โหก็เดี๋ยวเดี๋ยวจะพาไปดูสีหน้าหมูแบนไหนหันหน้ามาดูเลยครับเป็นยังไงบ้างเมื่อกี้
เอาอีกที
ตกใจไหม โอ้สั่นเลยครับเมื่อกี้หมูแบนเราสั่นมากเลย เพราะว่ากลัวน้ำเพชรจะดึงขาลง
ไปครับ
มา นี่ค่ะ
อี
จากบ้านอ่าน้องน้ำเพชรนะคะ เป็นระยะทางไกลไหมไปบ้านเราเนี่ย
สามพันร้อยกิโล
สามพันร้อยกิโล
หรือว่าสามพันลี้
โอ ตูดหมูแบนแตกแน่ๆ
ไปหาตัดหญ้าต่อแล้ว
อืม นี่ค่ะ ซุ้มเราก็อยู่นี่นั่นเองนะคะไกลกันมากเลยเห็นเห็นหลังพี่แซมอยู่ค่ะนูน
ห่างกันมากครับ
ห่างกันมากเลย
โอ้ดูช้างป่า ดูท้องเลยครับช้างเขา
อ่ะตอนนี้เราก็ เดินกลับบ้านกันนะคะในระยะทางสามพัน
เย้
เอาสามพันร้อยกิโล
หมูใช่ไหม
หมู <laughs> หมูสามพันร้อยกิโล
เออ
เออ นี่เห็นพี่แซมไหมครับ แซมเราอยู่นู่นนะคะนู่น วันนี้พี่แซมไม่ได้ออกนะคะพี่ขวัญออกแทน
เมื่อวานออกแล้วครับ
เดี๋ยวเดี๋ยววันหลังจะพาน้ำเพชรไปหาพี่ชายมั่ง
ครับ
มาเลยครับมาเลย
ก็ดีแต่ว่า หมูแบนหมูแบน หมูแบนทำไมกอดีจัง
<laughs> โอ้
เป็นลิง
ดูบุญสงก็ดีใจแล้วพี่ขวัญกลับมา
ลิงกงกง
หมูแบนจะลงอยู่นี่หรือไปลงไหนครับ
ต้องเคยค่ะ
โอ้จะลงเกยครับคุณพ่อ
โอ้ลงนี่ก็ลงไปเถอะเกียร์เดินไป แต่แล้วพ่อจะรับ
เราจะรับพวกตัวตายอ่ะ
ยี่ตัวตายมันตายคนทำ
ตอนนี้กลัวแล้วครับไม่กล้าจะลงเองเลยนะคะตอนนี้อยากจะพาคุณพ่อไปลงเกย
ไม่ลงหรอกครับลงตรงนี้แหละฝึกความกล้าหาญนะครับ
ฝึกความกล้าหาญ
ควานช้างที่ไหนก็จะมีเกยลงเนาะ
อืม
รับพี่เทน
ควานช้างก็ต้องลงที่ขาช้างหรือว่านั่นช้างอะเนาะ
อืม อะ ลงยังไงอะลงลง
จะลงนี่แล้วไปลงนู้น
ไปลงนู่นนะไปลงหลักเลย
ไปไปลงที่หลักไป ไป
พี่ขวัญยังกินอยู่ลูกนึงนั่นน่ะนะ เออ
ไปไป
เอาเก็บอะไรไปนั่น
ยอมรับว่ามัน
มาเราดูท่าลงนะนะคะ ท่าขึ้นก็โอ้โห กว่าจะขึ้นได้นี่ก็ เราดูท่าลงตอนนี้ อะไรกาแฟโอ้ยโอ้ย สองตัวนี้ก็คุยใหญ่เลยค่ะนี่ นู่นนู่นนู่น โอ้ไม่ใช่คุยเก่งแต่ช้างนะคะ หมาบ้านเราก็คุยเก่งเหมือนกัน โอ้เอาเอาเอา ถึงกับต้องหมอบเลยนะถึงกับต้องหมอบ เฮ้ยเฮ้ยดู ขอบคุณครับพี่ขวัญด้วยมาส่งถึง เอ้าทำไมแม่เดินมา
ก็แม่ไม่เอารถมาดิ
โอ้ย
มามามา
งานนี้คุณแม่ขี่มอไซค์นะคะพอไปถึง บ้านน้องน้ำเพชรเดินมาเฉยลืมมอเตอร์ไซค์ไว้ สมองเราดีจริงๆเลย เราไม่อยากจะพูดเลยฮะ อะไรนะ เราลืมมอเตอร์ไซค์ไว้เฉยเลย
จะเลยมันเทียมเลยทะเล
พวกอยู่นั่นด้วยนะ
ฮะ
ไม่ต้องไปเอาเลยนะ
ครับเอามามามาฝากคลิปให้แม่ก่อนยังไงคลิปนี้ก็ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้นะคะ ยังไงก็
อย่าลืมกดไลค์
อย่าลืมฝากติดตามก่อนครับ
อย่าลืมฝากติดตามในช่องของเราด้วยนะครับ
ครับ
ในช่องพายแซ่บซ่าของมึงครับ
ครับอย่าลืม
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ